ที่ราบอันหนาวเหน็บทอดยาวสุดลูกหูลูกตา เหมือนผืนผ้าใบ สีขาวภายใต้แสง แดดอันเย็นเยียบ และส่องประกาย เสียงดังกึกก้องทำลายความเงียบในขณะที่ฝูงแมมมอธทาสีสงครามบุกโจมตีไปทั่วทุ่งราบ ผู้ขี่ที่อยู่บนหลังสัตว์ร้ายอันทรงพลังต่างชูอาวุธขึ้น พร้อมทั้งตะโกนรบอันดุเดือดก้องไปทั่วในอากาศที่เย็นยะเยือกจากสวรรค์ ร่างดำมืดหลายร่างก็เคลื่อนลงมา ฝูงมังกร เกล็ดของพวกมัน ระยิบระยับราวกับดวงอาทิตย์ นับพันดวง แม่มอแห่กันไป ทั่วสนามรบทำลายการป้องกันลงเหลือ เพียงเสี้ยนหนามใต้ฝ่าเท้า มังกรครองอำนาจสูงสุด ปลดปล่อยไฟที่ทำให้สนามรบกลายเป็นนรกเหนือความโกลาหลอันสูงส่ง นักรบมังกรผู้โดดเดี่ยวสำรวจความเสียหายจากยอดมังกรสีน้ำเงินของเธอ เธอเห็นแมมมอธกำลังสร้างความหายนะ แต่ทุกย่างก้าวล้วนเป็นหายนะ Dragon Rider อีกที่จะเข้าแทรกแซงตามความต้องการของลูกค้าขึ้น The Dragon Rider signals to her dragon, readying for a swift descent. ท่ามกลางควันและไฟ มังกรสีน้ำเงินเต้นรำไปบนท้องฟ้าหลบหลีกการระเบิดไฟได้อย่างหวุดหวิด ผู้ขี่มองเห็นรอยร้าวบนเกราะของแมมมอ โอกาสที่จะโจมตี มังกรปล่อยพลังไฟ อันแม่นยำโจมตีจุดอ่อนของแม่มอ แม่มอดคำรามด้วยความเจ็บปวดและล้มลง ร่างกายอันใหญ่โตของมันสั่นสะเทือนพื้นดิน ผู้ขี่ชูดาบขึ้นด้วยชัยชนะ ขณะที่มังกรบินวนอยู่เหนือศีรษะ สัญลักษณ์แห่งชัยชนะในสงครามเพลิงฟ้าข้าชูดาบขึ้นด้วยชัยชนะ ขณะที่มังกรบินวนอยู่เหนือศีรษะ สัญลักษณ์แห่งอำนาจเหนือสงครามเพลิงฟ้า
Subscribe.